โอเคครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มยอดบันทึกนะครับของคลิปวิดีโอใน TikTok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับเรามียอดบันทึกน้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดบันทึกของคลิปวิดีโอนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับเราก็ได้เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กที่2ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยเลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้นะครับ ก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปเลยนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดบันทึกนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มบันทึกนะครับ แล้วมาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการจะมีอยู่4บริการนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ ตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกเลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดบันทึกแล้วกด แชร์ตรงนี้นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของคลิป ที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณตรงนี้อยากเพิ่มยอดบันทึกไปเท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่ 1,000 นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์ของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดบันทึกจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์ตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเลือกหลายช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเลยนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่2จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับ ช่องทางที่3จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่4จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึง2สกุลเงินนะครับอาจจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์ตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับ และช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ อะไรในทุกช่องทางเนี่ยเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานี่ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดบันทึกเนี่ยอยู่ที่ 18 ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดบันทึกเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้ยอดบันทึกของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาที่ 1,069 ครั้งกันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็เร็วๆมากๆเลยนะครับแถมยังมีการแถมให้เรามาด้วยนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บนะครับก็แถมให้เราอยู่ ตลอดเลยนะครับต่อมาเนี่ยพอยอดบันทึกขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยถึง 5% กันเลยนะครับและหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยเขาก็มีเลือกติดต่อมี2ช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทาง LINE เนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรหรือว่าสั่งซื้อไปนานแล้วแล้วยอดยังไม่ขึ้นนะครับก็เลือกติดต่อมีกันได้เลยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ